ลี่ยนจากเตาแก๊สเป็นเตาเศรษฐี
แค่ชื่อก็รวยแล้ว ความแข็งแกร่งของพระพุทธศาสนาต่อไปในอนาคต ต้องขอฝากไว้กับหลวงพี่ประโยคเก้าผู้นำรุ่นใหม่ ผู้แข็งแกร่งที่สุดในปัตตภีมี energy เกินร้อย พร้อมเป็นหลักชัยให้พระพุทธศาสนาด้วยครับ
พวกเราทั้งสองรูปพร้อมทั้งทีมงานทั้งสองข้าง ก็ตั้งใจกันไว้ว่าจะเอาหลวงพี่ประโยคเก้าเป็นเยี่ยงอย่าง ปักธงไม่ให้หลงทาง เรียนรู้ให้สุดสายปริยัติแล้วนำไปปฏิบัติให้จนถึงปฏิเวทเพราะคำว่านาคหลวงนี้เอง จึงทำให้เด็กคนหนึ่ง อยากเรียนบาลีเลยมาทางลัดมุ่งสู่วัดแล้วมาบวชเรียนวิชาพ้นโลก
ถ้าผมได้เป็นนาคหลวง
กราบแทบเท้าพระเดชพระคุณ เจ้าประคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์ พระมหาเถรานุเถระ พระมหาปริยัติธรรม ผู้นำรุ่นเก่าและรุ่นใหม่ ด้วยความเคารพอย่างสูง เจริญพรญาติโยม ผู้ใจบุญ หนุนนำค้ำจุนพระพุทธศาสนาทุกท่าน กระผมสามเณรอรรถการชาดง อายุ สิบสอง ปี มาจากจังหวัดสุรินทร์ Walk in เป็นนักบิณฑบาต ศึกษาศาสตร์ที่วัดพระธรรมกาย แล้วก็ขึ้นมาเฉิดฉาย อยู่บนเวทีแห่งนี้ครับ
กระผมสามเณรสิทธิโสพลศรีหาราช อายุ สิบสาม ปี มาจากจังหวัดนครพนม วนรอบวัดอยู่หลายที พอจบป หก อายุครบ สิบสาม ปี ก็เร่งเข้าสร้างบารมีทันทีครับ กว่าสองปีแล้ว ที่สามเณรรู้สึกอึดอัดอัดอั้นตันใจ หายใจติดขัดเป็นอย่างมาก
เป็นเพราะต้องใส่แมสป้องกันโควิดตลอดเวลาหรือเปล่าครับ
ไม่ใช่ครับ แต่เป็นเพราะมีความในใจมากมายเหลือเกิน อยากจะบอก แต่ไม่มีสนามให้ลง ไม่มีเวทีให้ระบาย ที่สำคัญไม่มีโยมฟังด้วยครับ
เข้าใจแล้วครับ เป็นเพราะความคิดถึงญาติโยมนี่เอง พี่เณรคิดถึงคุณโยมขนาดไหนครับ
ทุกลมหายใจเลยครับ
คิดถึงมากกว่านี้ได้ไหมครับ
มากกว่านี้ไม่ไหว หายใจไม่ทันครับ
จากสถานการณ์โควิด สิบเก้า สามเณรก็เข้าใจดีครับ ว่าทุกท่านก็ต้องกักตัวอยู่กับบ้าน ไปไหนมาไหนไม่สะดวก แม้อยากมาวัดแทบขาดใจ แต่บางทีปัจจัยก็ขาดกระเป๋า บางท่านถึงขั้นต้องเปลี่ยนจากรถเล็กมาเป็นรถโต
โตโยต้า
เปลี่ยนจากคอนโดมาอยู่ห้องเดี่ยว
เปลี่ยนบรรยากาศ
เปลี่ยนจากเตาแก๊สเป็นเตาเศรษฐี
แค่ชื่อก็รวยแล้ว
เปลี่ยนจากแบงค์เทามาเป็นแบงค์ยี่
รักธรรมชาติ
แต่คุณโยมก็ยังสร้างบารมีไม่เคยขาดเลยใช่ไหมครับ ถ้าเปรียบการสร้างบารมีเป็นการเดิน โควิดคงทำให้ทุกท่านเดินช้าลง แต่ก็คงไม่ใช่เหตุผลที่ทำให้เราหยุดเดิน ฉะนั้นแล้วบุญใหญ่ในวันนี้คงไม่ใช่การเดิน แต่เป็นการวิ่ง โดยเฉพาะอย่างยิ่งได้ทำบุญกับหลวงพี่ประโยคเก้าทุกรูปในวันนี้
หลังจากซ้อมสาธุกันแล้ว เรามาร่วมสาธุกับหลวงพี่ประโยคเก้ากันต่อครับ ต้องบอกว่าปีนี้ทุกท่านโชคดีมีบุญ ได้บุญสองเท่า เพราะได้ร่วมกันฉลองหลวงพี่ประโยคเก้าถึงสองปีด้วยกัน two in one ในงานเดียวครับ เราจึงได้เห็นหลวงพี่ประโยคเก้าจำนวนหนึ่งร้อยกว่ารูป มาเป็นเนื้อนาบุญให้กับคุณโยมทุกท่านในที่นี้ นับว่าคุ้มสุดคุ้ม เป็นทัศนานุตริยะ คือได้เห็นก็เป็นบุญตา ได้มุทิตาก็เป็นบุญตัวครับ เรียกว่า the best ever in the world like like double like you know
พี่เนนครับ ช่วยแปลภาษาให้ที พอดีผมอยากมีความหมายเหมือนหลวงพี่ประโยคเก้าบ้างครับ
ก็หลวงพี่ประโยคเก้าทุกลูก คือที่สุดของวงการบาลีในโลก กระผมขอชื่นชม ชื่นชอบ ชมเชียร์ คุณโยมก็ชื่นบาน สาธุการกันชื่นมื่น
จากการประกาศผลสอบบาลีปีนี้ ผลปรากฏว่าพี่เนนวัดโมลีโลกยาราม เอาแชมป์ไปหมดเลยครับ ด้วยยอดสอบสูงสุดเป็นประวัติการณ์ สองร้อยแปดสิบแปด รูป และสอบได้ประโยคเก้าอีก สิบห้า รูป ยอดสูงสุดเป็นแชมป์ประเทศ คาดการณ์ว่าจะเป็นแชมป์ไปอีกหลายสมัย
ทำไมพี่เนนถึงมั่นใจอย่างนั้นล่ะครับ
เพราะผมสืบข่าวมาว่าพี่เนนวัดโมลี ท่านมีคาถาดี สามคำนี้ใครมีได้ประโยคเก้าแน่นอน สามคำคือ ขยัน ขยัน และก็ขยันครับ เพราะทุกรูปอยากสำเร็จการศึกษาไม่อยากเสียใจแต่รุ้งสดใสก็ต้องผ่านสายฝนอ่านตำรับท่องตำราทั้งวันไม่มีวันหยุดราชการฝ่าฟันความลำบากเลือดตาแทบกระเด็นฉะนั้นวัดโมลีโลกยารามจึงเป็นสำนักเรียนที่แข็งแกร่งที่สุดในปฐพีในตอนนี้แซงหน้าพี่เณรวัดพระธรรมกายไปหลายโค้งเลยครับ
พูดถึงความแข็งแกร่งที่สุดในปฐพี ในตอนนี้ก็ไม่เกินที่คาดการไว้ครับเพราะคุณครูไม่ใหญ่เคยบอกเป็นลางให้ลูกเณรเมื่อยี่สิบปีก่อนแล้วว่าให้เราสร้างสถิติใหม่เป็นบันไดให้วัดอื่นข้ามไป และแล้วพี่เณรวัดโมลีก็ข้ามเราไปจริงๆแถมสร้างขั้นบันไดสูงริ้วยังกับตึกในเมืองดูไบเลยครับ พี่เณรวัดพระธรรมกายถ้าอยากจะชนะให้ได้ก็ต้องเคี้ยวเพชรแทนข้าวหัวใจจะได้แข็งแกร่งดังเพชรคว้าความสำเร็จมาให้ได้ครับ
ตอนนี้พี่เณรวัดพระธรรมกายเลยได้แต่จองแชมป์กันไปก่อนแต่ขอบอกไว้ก่อนว่าไม่จองนานหรอกนะครับพวกเรากำลังวางแผนทวงแชมป์กลับมาคืนคุณครูไม่ใหญ่ให้ได้พี่เณรวัดพระธรรมกายฝากบอกมาว่าขยันขยันและก็ขยันครับดังนั้นพี่เณรวัดโมลีอาจต้องหนักแรงรักษาแชมป์สักหน่อย
โดยเฉพาะตอนนี้พี่เณรวัดพระธรรมกายได้ที่อยู่ใหม่หลังใหญ่กว่าเดิมเรียกว่าค่ายจองแชมป์รองรับสามเณรได้ถึง หนึ่งพัน รูปทีเดียวเป็นอะคาเดมี่ที่ผลิตกองพันสามเณรบัณฑิตนักปราชญ์ผู้ฉลาดในศาสตร์ทั้งปวงเป็นการวางรากฐานเพื่อทะยานไปสู่เป้าหมายเป็นแชมป์อีกครั้งพระอาจารย์ท่านฝากมาบอกว่าใครอยากมีลูกเป็นมหามีหลานเป็นนาคหลวงให้ส่งกุลบุตรมาบวชเรียนบาลีที่ค่ายจองแชมป์ใครได้เรียนบาลีที่นี่ต้องเป็นปราชญ์บาลีแน่นอน คุณโยมทุกท่านสามารถให้กำลังใจด้วยการกดไลค์ที่เพจหมู่กุฏิสามเณรปริยัติธรรมหรือจะนำวัตถุทานมาถวายไม่ต้องถึงชาแนลก็ได้ขอแค่ชาไข่มุกก็พอครับ
พูดก็พูดเถอะครับพี่เณรว่าการเรียนบาลีนี้คุณครูไม่ใหญ่ท่านให้ความสำคัญมากท่านถึงกับแต่งกลอนย้ำให้ลูกๆทุกคนที่เรียนบาลีได้ภูมิใจเสมอว่า ผู้มีบุญเท่านั้นได้เรียน ใช่หมดโลกหรือเซียนศึกได้ ล้ำค่ากว่าวิเชียรหมื่นโลกเรียนเถิดเพียรไว้ไซ สุดท้ายอรหันต์
เพราะวิชาภาษาบาลี เก็บความรู้ที่อยู่ในพระไตรปิฎกไม่ได้เกิดจากความคิดแต่เกิดจากการเห็นแจ้งแล้วจึงรู้แจ้งแทงตลอดและนำมาบันทึกถ่ายทอดกันมาให้มวลมนุษยชาติได้ดำเนินชีวิตได้อย่างถูกต้องเป็นความรู้ที่ต้องจำเพื่อนำไปปฏิบัติจนเกิดความรู้จริงนำไปสู่การรู้แจ้ง จึงเป็นวิชาสำหรับผู้มีบุญเท่านั้นดังนั้นไม่ว่าพี่เณรวัดพระธรรมกายจะมีภารกิจมากมายเพียงใดก็ยังมุ่งมั่นเรียนบาลีไม่เคยขาดเลยครับทำให้ปีนี้วัดพระธรรมกายได้ที่สุดของผู้มีบุญและเป็นที่สุดแห่งความภูมิใจของคุณครูแม่ใหญ่ผ่านโครงคำที่พ่อชอบบทนี้ถึงลูกเณรว่า คำใดสุดยอดแท้ปรารถนา ที่สดใสโสภาดังแก้ว พ่อตั้งจิตนานมาอยากได้จังเลย ชอบนาคหลวงพริ้งแพร้วกว่าถ้อยคำใด ซึ่งก็คือหลวงพี่พระมหาวีรพงศ์ธรรมธเมธีปทเก้านาคหลวงที่ได้เป็นตัวแทนกล่าวสุนทรพจน์ไปเมื่อสักครู่นี้ครับ
ฟังแล้วอยากเป็นนาคหลวงจังเลยครับ ถ้าเปลี่ยนความอยากได้เป็นทรัพย์สิน กระผมคงมีที่ดินเป็นพันไร่ เพราะคำว่านาคหลวงนี้เอง จึงทำให้เด็กคนหนึ่ง อยากเรียนบาลีเลยมาทางลัด ทั้งลัดป่า ลัดเขา ลัดทุ่ง มุ่งสู่วัด แล้วมาบวช เรียนวิชาพ้นโลก ไม่อยากเสียเวลาเรียนทางโลก เหมือนหลวงพี่ประโยคเก้าผู้แข็งแกร่งที่สุดในปฐพี ร้อยกว่ารูปในมหาสมาคมแห่งนี้ ผู้เป็นเพชรน้ำเอกของพระพุทธศาสนา ผู้ที่จะนำพาชาวโลกออกจากกรอบของอวิชชา ให้เข้าใจคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาตามความจริง เป็นดุจแสงสุริยะส่องสว่างมายังโลก เพราะถ้าโลกนี้ไร้แสงแห่งอาทิตย์ คงจะมืดมิดมองอะไรก็ไม่เห็น คนไม่ยอมฟังธรรมอาจลำเค็ญ เพราะไม่เห็นดีชั่วที่ตัวทำ
ดังนั้นความแข็งแกร่งของพระพุทธศาสนาต่อไปในอนาคต ต้องขอฝากไว้กับหลวงพี่ประโยคเก้าผู้นำรุ่นใหม่ผู้แข็งแกร่งที่สุดในปฐพีมี energy เกินร้อยพร้อมเป็นหลักชัยให้พระพุทธศาสนาด้วยครับ บาลีจะคู่ฟ้าอนันตการ ไว้ส่องทางนิพพานพุทธเจ้า ให้สัตว์จิตชื่นบานหลุดห่วงทุกเหย มันตรึกทุกค่ำเช้าจากพ้นสั่งสาร
พวกเราทั้งสองรูปพร้อมทั้งทีมงานทั้งสองข้างก็ตั้งใจกันไว้ว่าจะเอาหลวงพี่ประโยคเก้าเป็นเยี่ยงอย่างปักธงไม่ให้หลงทางเรียนรู้ให้สุดสายปริยัติแล้วนำไปปฏิบัติให้จนถึงปฏิเวทเพราะเป็นสิ่งที่พระเณรปฏิเสธไม่ได้ครับจบประโยคเก้าแล้วจะเรียนประโยคสิบต่อทันทีเลยครับ
ประโยคสิบนะครับประโยคสิบ
สามเณรวัดพระธรรมกายขอประกาศให้ทราบโดยทั่วกันณวันดีอาทิตย์ที่เจ็ดสิงหาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ขอกราบแทบเท้าพระมหาเถรานุเถระ ด้วยความเคารพทุกรูป เจริญพรญาติโยมผู้ใจบุญทุกท่านมาณโอกาสนี้
ถ้าผมได้เป็นนาคหลวง ผมจะเรียนประโยคสิบ
ถ้าผมได้ประโยคเก้า ผมก็จะเรียนประโยคสิบ